มาจังซี่เลยพี่น้องเอ้ย โอ้มาครับมามาแซ่บๆนะว่าแม็กโลดทั้งไกลทั้งไกลพี่น้อง เด็ดให้พี่น้องเอ้ย ได้เรื่องครับผมนะ ผมนะโอ้ โพดว่ามันยาวพี่น้อง มาครับมามามา สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปลายสู้ขู่สุขคนครับผมมื่อนี้มาพ่อก็ว่าแม่ควายกินพี่น้อง มื่อนี้บ่าวแม็กได้ต้มแซ่บไส้อ่อนมาฝากมาต้อนพี่น้องครับผมมาแบบถ้วยใหญ่ๆจานใหญ่ๆเด้อพี่น้อง ทอดแบบพริกใส่พร้อมพี่น้องเอ้ยเป็นแต่แซ่บขนาดครับผม อืมมาแม็กเสียให้เบิ้งครับผมนะ มาจังซี่เลยพี่น้องเอ้ย โอ้มาครับมามาแซ่บๆนะว่าแม็กโลดทั้งไกลทั้งไกลพี่น้อง สาวใส่เลยมื้อนี้ครับผม ต้มมาแบบแซ่บๆเลยต้มมาฮ้อนๆพี่น้อง เด็ดให้พี่น้องเอ้ย โอ้ อืม ได้เรื่องครับผมนะ อืม อืม สุดยอดครับผม เด็ดขนาดเลย โอ้ย เปรี้ยวเผ็ดหวาน หวานมากเลย หวานมะเขือเทศพี่น้อง บ่สมหรอกมะเขือเทศนะ โอ้นะว้าว โพดว่ามันยาวพี่น้อง มาครับมามามา อ๋อ ต้มมาไปเปื่อยพี่น้องเอ้ย แบบรสจัดจ้านครับ ปลา อืม ที่แรกว่าสิ ต้มลวกจิ้มพี่น้อง แต่ว่าขึ้นไปขึ้นมาว้าต้มแซ่บบุงอะสนุก อืม บ่ผิดหวังครับ เด็ดขนาดเลย อืม มึงเหรอพี่น้อง บ่ได้ตัดเลยพี่น้องมั่งเสร็จเลยครับผม อืมแซ่บครับ ใส่ทำความสะอาดอย่างดีเลยพี่น้องเด้อ ต้มน้ำถิ่มประมาณสักสามน้ำพี่น้อง อืม หลังจากน้ำมันใสเราก็ ปรุงน้ำต้มยำเลยครับผม ใส่พริกผงใส่น้ำบักนาวลงไป อืม แซ่บครับ เมนูเด็ด ไก่ก็มีนะ ตักก่อนพี่น้อง ข้าวเหนียว อืม ถ้วยเป็นไงครับ อืม ก็มันแซ่บหลาย อืม พริกทอดพร้อม แซ่บบักคักพี่น้อง ต้มไปเปื่อยเลยพี่น้องต้มแซ่บครับผม เอาผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามก็ได้ก็แชร์เป็นกำลังใจบ่แม่กันเลยครับผม คลิปหน้าคลิปใหม่พ้อกันใหม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮงครับนอนหลับได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนเด้อพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ